ทุกคนตู้ สามสิบหก เมนูของเราพร้อมให้ชิมแล้วค่ะ ตู้นี้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ จริงๆแล้วจะมี สิบแปด เมนูร้อนเย็นนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เรายังไม่สามารถใส่เมนูทั้งหมดไปได้ค่ะ ก็จะมีให้ชิมเพียงแค่ สิบ กว่าเมนูในราคาแก้วละ ยี่สิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูคร่าวๆกันนะคะ แล้วทรายก็จะทดลองใช้ตู้นะคะ ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทรายเลือกชิมนะคะ เป็นไอซ์ช็อกโกแลตนะคะ มาปรับความหวานไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ แล้วน้ำแข็งเนี่ยทรายก็ใส่เต็ม max ไปเลยค่ะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากนั้นก็มาดูว่าตัวเองกดถูกเมนูหรือเปล่านะคะ Confirm Order ค่ะ เพื่อที่จะไปจ่ายตังค์กันได้เลย กดตกลงค่ะทุกคน ตรึ้ง อ่า แล้วก็มาดูด้านล่างค่ะ เรานะคะ เตรียมแบงค์ยี่สิบมาแล้วค่ะ ตอนแรกนะ แอบใช้แบงค์ยี่สิบใบใหม่ๆ อยากลองของไง แล้วทีนี้มันเป็นแบบลื่นๆใช่ไหมคะ เขาก็บ้วนทิ้งที่พื้นเต็มที่เลย เราก็แบบ ว้ย อะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามารอให้เขาชงค่ะ เพราะตอนนี้เขาชอบแบงค์นี้นะ โอเค ตกลงรู้กันนะคะ อ้าว ระหว่างที่รอเนี่ยก็อยากจะบอกว่ามันคือเวลาเรียลไทม์ที่ทรายไม่ได้ปรับความเร็วเลยนะคะ เราก็จะรู้เลยว่าถ้าเราต้องการเครื่องดื่มจากตู้นี้นะคะ ต้องใช้เวลารอประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะทุกคน แล้วก็พอเราสั่งน้ำแข็งเนี่ยไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แล้วแก้วนี้นะคะ มันเหมือนจะเป็นแก้วสำหรับเมนูร้อนทุกคนดู <laughs> มันล้นนะคะ แต่ว่าแก้วของเราสวยมาก อันนี้คือแก้วที่ออกแบบมาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ย มาลุ้นกันว่าพอทรายหยิบออกมาแล้วทรายจะกินสภาพไหน <laughs> จริงๆอะสภาพที่ทรายกินก็คือทรายต้องไปหาหลอดมาหนึ่งอันนะคะ แล้วทรายก็ต้องถือออกมาแบบเลอะๆนะคะ เลอะทั้งมือเลอะทั้งพื้นค่ะ แล้วอยากจะบอกว่ารสชาติเนี่ยตอนนี้ขอให้อยู่ที่ หก เต็มสิบ ไปก่อนละกัน ตู้เรายังต้องปรับปรุงนะคะ แล้วก็ยังจะต้องรอเพิ่มอีกหลายรสชาติที่อร่อยๆนะคะ อยู่ในช่วงนะคะที่ทุกคนจะต้องอดใจรอให้ดีเลยค่ะ ว่าเราจะเปิดตัวกันออกมาในลักษณะไหนนี่นะคะ เชิญเพลิดเพลินนะคะกับเครื่องดื่มของคุณนี่ มาดูแก้วกันค่ะ ใส่ให้คะแนนแก้วเนี่ย สิบ สิบ เพราะว่ามันดูหรูหราค่ะ มีความ luxury นะคะ เพราะว่าสีดำเนี่ยมันเป็นสีที่บ่งบอกถึงความ เอ่อ หรูใช่ไหมทุกคน ถ้าเกิดเราพอจะรู้เรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับอะไรที่มันคลาสสิกคลาสสิกบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย ฉันพูดอะไรเนี่ยไม่รู้ละ อ่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์ทักถามกันได้นะคะ ผ่านมาให้แวะมาชิมได้เลยค่ะ